สวัสดีครับผมพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็ได้พาพังดอกหญ้ามา กินหญ้าครับนี่หญ้าสวยๆนะครับกำลังสวยๆเลย พาพังดอกหญ้ามาเดินกินหญ้านะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับผมนี่ กำลังจะเอาลงไปล่ามนะครับ ก็พาพังดอกหญ้ามาเดินกินนะครับ กำลังอาบน้ำเสร็จเลยนะครับ นี่ กินดีอยู่ครับกินดีอยู่ กินดีมาก ว่างๆนะครับผม ว่างๆก็พาเขามาเดินกินหญ้าครับ อ้วนนะครับอ้วน เต็มครับเต็ม หลังเต็มมากเลยครับ ควานเลี้ยงดีครับผมควานเลี้ยงดี อันนี้ก็ เป็นอีกเชือกหนึ่งนะครับที่ผมดูแลนะครับ พังรุ่งทรัพย์เอาไป ลงไปล่ามแล้วนะครับ ดอกหญ้านี่อายุประมาณน่าจะ30 กว่าปีนะครับ เพราะว่าผมก็ รับจ้างเลี้ยงนะครับพังดอกหญ้า เจ้าของก็ไปทำงานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตกงานนะครับผมก็ต้องไปหาทำงานนะครับ จุนเจือครอบครัว สาวเหนือครับสาวเหนือ กินอร่อยมาก เป็นหญ้านี่ครับ หญ้าสวยอยู่นะครับ เบนมามาเบนมา มา มาเลยมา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  มาดูมา มาเพมาดี มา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  มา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 เบนมามา มา เรียกเขามากินตรงเยอะๆนะครับตรงหญ้าเยอะๆ เอา หอบ พังดอกหญ้านะครับ สวยครับสวยสูง ไม่ใช่หนุ่มนะครับเป็นสาวครับเป็นสาว ก้านยาวครับก้านยาว นี่ หลังเต็มนะครับควานเลี้ยงดีมากครับผม ผมนี่นะครับควาน นี่ครับ เต็มครับเต็มหลังเต็มทุกอย่างครับ ควานเลี้ยงดีมากครับผม นี่พังดอกหญ้าครับ กินดีครับกินไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่นะครับพังดอกหญ้า ถ้าปล่อยกินอย่างนี้นี่กินไม่ค่อยเลือกนะครับ นี่หญ้า กำลังป่งนะครับป่งสวยมากครับหญ้า กินดีครับกินดีพังดอกหญ้านี่กินดี สาวเหนือเป็นสาวเหนือเป็นช้างมาจากทางเหนือครับ ส่วนใหญ่ช้างอยู่ที่นี่จะมาจากทางเหนือนะครับ มาจากภาคเหนือถ้าส่วนใหญ่ครับที่นี่ อ๋อเหยียบน้ำ เบนมามามาเบนมาพี่มา มา มาเร็วมาเบนมา เบนมา มาเบนมามา มาเร็วมามา เบนมา น้ำปัก กินดีมากครับวันนี้ ก็ว่างๆก็ปล่อยเขาเดินกินหญ้านะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ มากินทางนี้ดีกว่ากินแถวๆนี้ดีกว่า เบนมาพี่มา มา แถวนี้มากินแถวนี้เยอะๆนี่มา มาเร็วมา มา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  กินดีครับ พังดอกหญ้า หญ้าสวยๆครับกินดี ฝนตกนะครับฝนตกแล้วหญ้าก็เกิดนะครับ หญ้าก็เกิดก็ได้ พาเขามาเดินกินหญ้านะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับผม พาเขามาเดินกินหญ้าครับนี่กำลังเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็พาเขาลงมากิน หญ้าเลยครับ เดินกินครับให้เขาเดินกินเองครับ ช่วงบ่ายๆครับผมบรรยากาศ กำลังดีครับแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็ฝนพอตกปล่อยๆอยู่นะครับ กินดีอยู่ครับกินดีอยู่ เขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้นี่ แต่ว่า ช้างกินดีอยู่ครับ กินไม่เลือกครับตัวนี้พังดอกหญ้า เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย กินดี จบจากตรงนี้ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าอีกนะครับ เกี่ยวหญ้ามาไว้นะครับ ตื่นแต่เช้าครับตื่นแต่ตี 5ครับไปเกี่ยวหญ้าให้เขากินนะครับ พังดอกหญ้าแล้วก็มาปล่อยเขาเดินกินหญ้านะครับ พังรุ่งทรัพย์เราก็เอาลงไปล่ามแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศอยู่ในสวนนะครับนี่ มาถอนหญ้าให้ พาช้างมาถอนหญ้าให้ ในสวนครับ สวนช้างครับบรรยากาศสวนช้าง ก็จะปล่อยเขากินอยู่อย่างนี้ครับสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเขากินดีก็จะเดินลงมาให้เขากินทุกวันนะครับ พาเขามากินทุกวันนะถ้าเขากินดีนะครับ หญ้าก็เริ่มสูงนะครับ เขาก็เด็ด เอา กินง่ายครับ กินง่าย หญ้าสูงแล้วเขาก็กินง่าย ดูครับไขว้ขากินอย่างสบายเลยครับผม ไขว้ขาครับ สบายมากครับไขว้ขากิน เนื้อตัวเต็มครับเต็มมากครับ ไขว้ขาครับน่ายืนไขว้ขากินอย่างสบายครับ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่สาวน้อย สาวไม่น้อยครับสาวใหญ่อยู่ โอ้แม่สาวน้อย กินดีครับกินดีอยู่ เห็นเขากินได้ก็ มีความสุขแล้วครับ ถึงจะไม่ใช่ช้างเราก็ตามนะครับ เราเลี้ยงเราก็ดูแลเขาเราก็ ผูกพันครับผม พังดอกหญ้าเต็มเลยครับ วันนี้น่าจะอิ่มนะครับหลังเต็มเลย ปล่อยให้กินตามสบายครับผม เลี้ยงช้างให้ไม่เครียดครับให้เขาผ่อนคลายครับผม ปล่อยเขาเดินกินหญ้าเองเลยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม